วันนี้มาดูวิธีการเปลี่ยนสายชำระทองคำครับท่านผู้ชม เนี่ย เนี่ยของเดิมมัน ต้องปิดวาล์วก่อน
มันเป็นไร อ๋อ
ปิดน้ำก่อน ปิดน้ำไปด้วยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยต้องปิดน้ำก่อน สายชำระทองคำ เดี๋ยวต้องปิดน้ำก่อนนะครับ มาปิดน้ำเสร็จแล้วมาถอดครับ ทองคำนะครับท่านผู้ชมนะ ของเก่า ของใหม่มา นี่ของใหม่ หนักอึ้งเลย เสร็จแล้วลองเปิดน้ำดู นี่แหละ ว่าเขาเปิดสุดแล้ว สำเร็จ ต่อไปถอดขา ขาไม่ไม่ใช่ปูนนี่หว่า
อะไรนะพี่
ขาไม่ใช่ปูน เป็นไม้